สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โบประคองขวัญสังจะโป๊ะนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันในวิชาการจัดการการผลิตและปฏิบัติการค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์จะมาสอนวิธีคำนวณการประเมินทางเลือกนะคะ เพื่อสร้างผลกำไรค่ะ เนื่องจากมีคนถามเข้ามามากนะคะ ว่าอาจารย์วิธีการประเมินทางเลือกเนี่ยในทางเลือกที่ 1 2 และ 3 เนี่ยตัวเลขที่ได้มาแต่ละตัวเนี่ยมาได้อย่างไรนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการคำนวณนะคะว่าแต่ละตัวนะคะในตารางตัวนี้มาได้อย่างไรนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูความเป็นมาของโจทย์กันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงทำไมเราถึงต้องมาประเมินใน 3 ทางเลือกนี้นะคะ ในการประเมินทางเลือกเพื่อเพิ่มผลกำไรนะคะ บริษัทขนาดย่อมแห่งหนึ่งนะคะ มีความต้องการเพิ่มทุนเป็น 2 เท่า เพื่อนำมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในต้นทุนคงที่ และสามารถทำกำไรให้เพียงพอที่จะซื้อเครื่องจักรรุ่นใหม่ค่ะ ฝ่ายบริหารนะคะ คาดการณ์ว่ากรณีที่ทางบริษัทไม่ได้รับการอนุมัติเงินกู้จากทางธนาคาร ทางบริษัทก็จะไม่สามารถซื้อเครื่องจักรอุปกรณ์การผลิตได้ และข้อจำกัดของอุปกรณ์เครื่องจักรเก่า จะผลักดันให้บริษัทนะคะ ออกไปจากธุรกิจหรือล้มเลิกกิจการของตนไปค่ะ พนักงานต้องถูกออกจากงาน กิจการต้องหยุดการผลิตสินค้าหรือบริการแก่ลูกค้า สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่ฝ่ายบริหารต้องทำการตัดสินใจว่า ทางบริษัทจะดำเนินการอย่างไรค่ะ เรามาดูนะคะในการประเมินทางเลือกนะคะ ทั้ง 3 ทางนะคะ ได้แก่ทางเลือกที่ 1 คือทางเลือกด้านการตลาดค่ะ คือการเพิ่มยอดขาย 50% ในทางเลือกที่ 2 คือด้านการเงินการบัญชีนะคะ คือการลดต้นทุนทางการเงิน 50% ค่ะ และทางเลือกที่ 3 นะคะ ด้านการจัดการการปฏิบัติการค่ะ ก็คือลดต้นทุนด้านการผลิตนะคะ 20% ค่ะ ในฝั่งซ้ายมือที่เป็นสีแดงนะคะ คือรายได้ปัจจุบันนะคะของบริษัทนั่นเอง ปัจจุบันนะคะ บริษัทมียอดขายอยู่ที่ 100,000 นะคะ มีต้นทุนสินค้าอยู่ที่ 80,000 ดังนั้นนะคะกำไรขั้นต้นของบริษัทนี้ก็คือ 20,000 นั่นเอง ถามว่า 20,000 มาจากไหน ก็มาจาก 100,000 นะคะ ก็คือยอดขายนะคะ ลบด้วยต้นทุนสินค้า 80,000 นะคะกำไรขั้นต้นก็จะได้เท่ากับ 20,000 นั่นเองค่ะ ทีนี้ในส่วนของต้นทุนทางการเงินนะคะ อยู่ที่ 6,000 ค่ะของบริษัทนะคะ ดังนั้นนะคะ เราเอากำไรขั้นต้นนะคะ 20,000 ลบด้วยต้นทุนทางการเงินนะคะ 6,000 ดังนั้นเราจะได้กำไรก่อนหักภาษีอยู่ที่ 14,000 นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็หักภาษีนะคะอยู่ที่ 25% 14,000 นะคะ หักภาษี 25% นะคะ เป็นเงิน 3,500 บาท ดังนั้นเอา 14,000 ลบด้วย 3,500 นะคะ ดังนั้นกำไรของบริษัทนะคะ ในปัจจุบันก็คือ 10,500 นั่นเองค่ะ อธิบายในส่วนของรายได้ปัจจุบันไปแล้วนะคะ ว่าบริษัทมีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็มีกำไรนะคะอยู่ที่เท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูนะคะทางเลือกที่ 1 กันนะคะ ถ้าบริษัทเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มยอดขาย 50% นะคะ เป็นด้านการตลาดนั่นเอง ถ้าเพิ่มยอดขาย 50% แล้วบริษัทเนี่ยจะมีกำไรเท่าไหร่นะคะ อาจารย์ใส่ตัวเลขมาให้พวกเราแล้วนะคะ แต่จะอธิบายนะคะวิธีการคำนวณค่ะว่าตัวเลขเหล่านี้มาได้อย่างไรนะคะ เนื่องจากทางเลือกที่ 1 บริษัทต้องการที่จะเพิ่มยอดขาย 50% นั่นเองนะคะ ดังนั้นเรามาดูยอดขายปัจจุบัน ยอดขายปัจจุบันนะคะอยู่ที่ 100,000 เราก็เอา 100,000 เนี่ยแหละค่ะคูณด้วย 50% นะคะ ก็จะเพิ่มมาอีก 50,000 ก็จะเป็น 150,000 นั่นเองนะคะ ในส่วนของการเพิ่มยอดขาย 50% นะคะ ทีนี้เรามาดูต้นทุนสินค้ากันนะคะ ต้นทุนสินค้าทำไมถึงเป็น 120,000 มาได้อย่างไรนะคะ เราดูในส่วนของต้นทุนสินค้าปัจจุบันอยู่ที่ 80,000 นะคะ เพิ่มยอดขาย 50% แปลว่าต้นทุนสินค้าเราต้องเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ ฉะนั้น 80,000 คูณด้วย 50% นะคะ เป็นบวกเพิ่มมาอีก 40,000 80,000 บวกด้วย 40,000 เป็น 120,000 ค่ะ ทีนี้นะคะในส่วนของกำไรขั้นต้น เราก็เอา 150,000 ลบด้วย 120,000 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะกำไรขั้นต้นของทางเลือกที่ 1 นะคะ เท่ากับ 30,000 นั่นเองค่ะ จากนั้นต้นทุนทางการเงินนะคะ เท่าเดิมนะคะอยู่ที่ 6,000 นั่นเอง ก็เอา 30,000 นะคะลบด้วย 6,000 กำไรก่อนหักภาษีจะอยู่ที่ 24,000 นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูตรง 6,000 ค่ะ ภาษี 6,000 มาได้อย่างไร เราเอากำไรก่อนหักภาษีค่ะ 24,000 นะคะ คูณด้วย 25% นะคะ หักภาษี 25% เราจะได้เป็นเงินที่จะต้องจ่ายภาษีนะคะอยู่ที่ 6,000 จากนั้นเอา 24,000 ลบด้วยภาษี 6,000 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับว่าทางเลือกที่ 1 ทางเลือกทางด้านการตลาดนะคะ จะได้กำไรอยู่ที่ 18,000 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูทางเลือกที่ 2 ทางด้านการเงินการบัญชีนะคะ พูดง่ายๆก็คือการลดต้นทุนทางการเงิน 50% นั่นเองค่ะ ใช้วิธีการคำนวณเหมือนกันค่ะ แต่ในทางเลือกที่ 2 นะคะ เป็นส่วนของต้นทุนทางการเงินค่ะ ดังนั้นในส่วนของรายได้หรือยอดขายนะคะ จะเป็นรายได้เท่าเดิมค่ะ อยู่ที่ 100,000 นั่นเองค่ะ ทีนี้ในส่วนของต้นทุนสินค้านะคะ เมื่อรายได้เท่าเดิมนะคะ ต้นทุนสินค้าก็จะยังคงเดิมนะคะ เหมือนเดิมอยู่ที่ 80,000 นั่นเอง ดังนั้นกำไรขั้นต้นนะคะ ก็จะเท่าเดิมก็คือเอา 100,000 ลบด้วย 80,000 นะคะกำไรขั้นต้นในทางเลือกที่ 2 ก็จะเหลือเท่าเดิมนะคะ อยู่ที่ 20,000 นั่นเอง แต่นะคะสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนไปนะคะในทางเลือกที่ 2 เราสังเกตดูนะคะ ต้นทุนทางการเงินนะคะ ในปัจจุบันอยู่ที่ 6,000 แต่ถ้าเราเลือกทางเลือกนี้เราต้องลดต้นทุนทางการเงิน 50% ก็คือลดเลยครึ่งหนึ่งนะคะ 6,000 นะคะ ลดลงมา 50% นะคะก็จะเหลืออยู่ที่ 3,000 นั่นเอง จากนั้นเอา 20,000 ค่ะ เอากำไรขั้นต้น ลบด้วยต้นทุนทางการเงิน 3,000 นะคะ ก็จะเหลือกำไรก่อนหักภาษีอยู่ที่ 17,000 ค่ะ เอากำไรก่อนหักภาษีค่ะ หักภาษีอยู่ที่ 25% นะคะ ก็จะได้จำนวนเงินนะคะ ที่จะต้องจ่ายภาษีอยู่ที่ 4,250 ค่ะ จากนั้นเอากำไรก่อนหักภาษี 17,000 ลบด้วย 4,250 ทางเลือกที่ 2 นะคะ ก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ 12,750 นั่นเองค่ะ เรามาต่อกันในทางเลือกที่ 3 นะคะ
และในทางเลือกที่ 3 คือ
ด้านการจัดการการปฏิบัติการนะคะ หรือการลดต้นทุนการผลิตนะคะ อยู่ที่ 20% ค่ะ ในส่วนของการลดต้นทุนด้านการผลิตนะคะ รายได้นะคะยังคงเดิมอยู่ที่ 100,000 บาท ต้นทุนสินค้านะคะ จะเปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่ามีการลดต้นทุนการผลิตนั่นเอง ดังนั้นต้นทุนสินค้าในส่วนนี้จะต้องลดลงไป 20% 80,000 นะคะ จากต้นทุนสินค้าเดิมนะคะ เราเอา 80,000 นะคะ คูณด้วย 20% ค่ะ จะเป็น 16,000 ค่ะ ทีนี้เราเอา 80,000 ลบด้วย 16,000 นะคะ ก็จะได้ต้นทุนสินค้าอยู่ที่ 64,000 นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราเอา 100,000 ลบด้วย 64,000 ค่ะ ก็จะได้กำไรขั้นต้นอยู่ที่ 36,000 ในส่วนของต้นทุนทางการเงินนะคะ ในส่วนนี้เราลดแค่ต้นทุนการผลิตนะคะ เราไม่ได้ลดต้นทุนทางการเงินนะคะ ดังนั้นต้นทุนทางการเงินจะเป็น 6,000 เท่าเดิมค่ะ ดังนั้นเราเอากำไรขั้นต้นค่ะ 36,000 ลบด้วยต้นทุนทางการเงินอยู่ที่ 6,000 นะคะ ก็จะเหลือกำไรก่อนหักภาษีอยู่ที่ 30,000 เอา 30,000 ค่ะ หักภาษีอยู่ที่ 25% นะคะ ก็จะเป็นจำนวนเงิน 7,500 ค่ะ กำไรก่อนหักภาษี 30,000 ลบด้วยภาษี 7,500 ดังนั้นนะคะ ทางเลือกที่ 3 การลดต้นทุนทางการผลิต 20% นะคะ จะได้กำไรอยู่ที่ 22,500 ค่ะ ทีนี้เรามาสรุปกันนะคะ ว่าแต่ละทางเลือกทำให้บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ค่ะ ทางเลือกที่ 1 นะคะ เพิ่มยอดขายทางการตลาด 50% นะคะ เราก็คำนวณด้วยการเอากำไรนะคะของทางเลือกที่ 1 ค่ะ คือการเพิ่มยอดขายทางการตลาดเนี่ย ซึ่งได้กำไรนะคะอยู่ที่ 18,000 นะคะ เราก็เอามาลบด้วยกำไรปัจจุบันนะคะของบริษัทคือ 10,500 ผลลัพธ์ที่ได้คือ 7,500 ค่ะ และทางเลือกที่ 2 นะคะ ทางเลือกในการลดต้นทุนทางการเงินนะคะอยู่ที่ 50% เรามาดูนะคะกำไรของทางเลือกที่ 2 คือ 12,750 ค่ะ ลบด้วยกำไรปัจจุบันนะคะอยู่ที่ 10,500 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2,250 นั่นเอง และทางเลือกที่ 3 นะคะ ลดต้นทุนการผลิตค่ะอยู่ที่ 20% กำไรที่ได้นะคะอยู่ที่ 2,500 ลบด้วย 10,500 ผลลัพธ์ที่ได้คือ 12,000 ค่ะ และถ้าเราจะเอาแต่ละทางเลือกนะคะ มาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะคะว่าแต่ละทางเลือกมีกำไรเพิ่มขึ้น คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาคำนวณนะคะในทางเลือกที่ 1 ก่อนเลย ทางเลือกที่ 1 เพิ่มยอดขายทางการตลาดนะคะ ซึ่งเราคำนวณกันแล้วนะคะ เรามีกำไรเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ 7,500 บาท ทีนี้เราก็เอา 7,500 เนี่ยแหละค่ะ หารด้วยกำไรปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ 10,500 ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์คูณด้วย 100 นะคะ ทางเลือกที่ 1 เพิ่มยอดขายทางการตลาด มีกำไรนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 71% นั่นเอง ทางเลือกที่ 2 ลดต้นทุนทางการเงินนะคะ มีกำไรเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ 2,250 ทีนี้เราก็มาหารด้วยกำไรปัจจุบันนะคะ คือ 10,500 แล้วก็ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์คูณด้วย 100 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 21% นั่นเอง และทางเลือกสุดท้ายนะคะ ทางเลือกที่ 3 คือ ลดต้นทุนทางการผลิต 20% นะคะ บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 12,000 นะคะ หารด้วย 10,500 คูณด้วย 100 นะคะ ก็จะเท่ากับ 114% นั่นเองนะคะ และอาจารย์ถามต่อค่ะ สมมุติว่าถ้านักศึกษาเป็นผู้บริหารของบริษัทนี้ค่ะ นักศึกษาจะเลือกใช้วิธีใดนะคะ ใน 3 ทางเลือกนี้ ลองตอบคำถามอาจารย์ในใจตัวเองดูนะคะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ พบกับอาจารย์โบในคลิปถัดไป จะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอติดตามรับชมกันด้วยค่ะ